ไม่ทันตีนไม่แต่ไหนที นายรวยชวนตกเบ็ด พื้อละเยกก็จ้าเยกขึ้นก่อน
มาเอง
ออกได้เปื่อนไว้ก่อนเลย เว้ย ยังตาวงกันเนอะ นั่งจับจับบ้าน เพื่อลืมแล้ว นั่งรถตอนเพื่อเดือนเรือเลยไม่ไป เดี๋ยวหน้าตาวงอะไรเดี๋ยว อ๋อ นี่ตี 5 เรือเลย ตี 5 ครึ่ง เยียกได้เลี้ยวเข้าไปเลยนี่ รถจอดเนาะ ตาวง แม่ตาวง ฮะ
เกี่ยวอยู่แล้ว
ไปไหม ก็ปล่อยนี่แกตีออกแล้ว
ไอ้ลูกคุณโตมา เจ้ามา ปาดหน้าไปในเรื่องเลย
ตาวง มาแกตั้งแต่กลางมันนั่นนะ
ไอ้วัยรุ่นหยุด เลือกแล้ววันนั้นยังหวะ รถกันนั้นเนาะ เก็บปาดหน้าไปอยู่
ป้าตาวงออกติ๊กต็อกเดี๋ยว
มันจริงได้เลยอะไรบ้าง
ได้
ไปที่ต้มเล็กเอาไหม
ไม่ ไปแก่ๆ นี่
ไปแต่ต้มเล็กก็ห้ามมาวงแล้ว
ไปโน่นก็ห้ามตาวงลบ
ป้าเรามั่งนี่ไปเลยต้มเล็ก
อ๋อ ไม่รู้ป๊อบมันต่อได้แล้วนะ
วันนี้มันกินดีเลย
วันนี้นะด้วยจะเดินกวนไม่ใช่นะ ไม่ตีเล่น
ป้าเดี๋ยวคนมาเพื่อคนตก ดู ดู ดู
คนยังลงมา
ป้าปีแบทแมนดู
เปดินแดนเลยนั่น
อ๋อ เปแดนเนอะ ไป
เปเด็กอยู่อนุบาล
มาลงแค่บ้าน
อีกำเลยยังเดินอยู่บนต้นเลย ที่อะไรตี 9 เนอะ น้ำนองมาตี 9 เนอะ อ้าว พอได้กล่าวกันนะกันนั้น
ไอ้น้อง
มากับพรานมืออาชีพดูนู่น หลังตุ๊ดดูตาวง อ๋อ
เดี๋ยวมันนุ่งตกปลาแล้ว
ไม่น้องตกคนนะ
ใช่เลย ตกคนนี้
ไม่รู้ใช่เลย ตกปลา ปลานู่นตกมันลูกขายนู่น
งั้น
ปลาไปกิน ปลาไว้ครัว เราปลาของเรา ตกมันจะแกะของเขามาเลย ถึงมาถึงมานี่นะ
คุณนั่งแลอยู่
เออ กูนั่งแลเลย กูชายนู่น
อ๋อ
หัวหน้าน้องด้วยนะ น้องเว้ย กูไม่น่าแต่ว่าน้องไง แต่ว่ามันตกแล้วนู่น ตกแล้วแรง ตกแล้วแรง อย่างนั้นนะ ล้างมันแค่นาย เม็ดมดมันคง แต่กูนอนไม่ถึงไม่ต้อง ตกไปไปกินนี่ ไปโรงพยาบาลพุทธ
ถึงมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นต่อเลยบ้างนี่
ไม่เลย
ไม่รอดแล้ว
ขึ้นไม่รอดเลย
80 แต่ได้แล้วคุณ
80 ปีนี้ ปีใหม่
อ๋อ 80 ปีใหม่ขึ้นนี่
เออ
อ๋อ จะได้มาเกิดแล้วกันปีใหม่
79 เลย
79 พอปีใหม่ขึ้นก็ 80 อ๋อ
ได้เดือนเลย
คุณยึดได้นานแล้วมาขึ้นต่อ
ยึดนาน ขึ้นไม่รอดเลย
แล้วเบอร์นี้ไอ้จำได้ก็ขึ้นโน่ทุกง่ายคุณ
แม่น
นั่นในท่าน้ำต่างๆ ก้นๆ นู่นตะวง
เออ น้ำก้นๆ มา น้อยนี่ก็ออกมา ถึงว่าไม่มาแต่
กล่าวมั่งเลย รวย กล่าวตะวง อ๋อ
เออ น้ำไม่ทำไม่ทัน เป็นม้วนเลยจริงอ่ะ
อันนั้นดับม้วนๆ ก็แล้วนู่น
เออ
ดับก้อนๆ ก็แล้ว
ไม่ปลาเนี่ยมาตกๆ ม้วนโต
ตรงนี้
เออ ปลาโดมันยังกันเนี่ยหรอก
เอาปลาโดเอาเบ็ดมาลากได้เลยตะวง
ไม่รู้
เอาเบ็ดนู่น เอาเบ็ดจัดนู่นมาลากออกเลย
กินเลย
กิน ลากกับเนี่ยปลอม โอ้ ตกกับปลาเลยดีเด้ ถ้าปลาโดยัง เออ ปลาเลย เอาปลาเลยมาแจ่
ยังปลาโดกว้างเอง
เออ เอาปลาเลยมาแจ่เดี๋ยวนี้ แจ่ปลาเลย มึงตีเดียวนี่ มันจบอยู่ปลาเลย
จำเนี่ยปลาเลยนะ
มันตำบองกากาคือมัน
เออ เอาไปตะเต้าอีก
มัน
ใช่แล้วเติบ
หอมตัวใต้เติบตะกี้เลย กันเบ็ดก็ต้องจับตะกี้
กันเบ็ดไม่จับมันเป็นที่เวลาลากมัน
จัดเกียงไว้แล้วมั้ย
จัดเรียบร้อยแล้ว คือนวด นวดลงมาที่เตี้ย พอแล้วนี่ ว่าหน่วยเดียวการลุ่มเดินเตี้ย เสียดายนะ ในป่าหน่วยเดียว
เราป่าตองร้อยโยนะ โยเป็นคนนะร้อย
ไม่ได้ ไปปวดป่าหน่วยเดียว ในอุ้มเนี่ย ดูเวลาเอาตาเดี๋ยวจอยเราปล่อยไปนี่
อ๋อ เวลามันจอดก็บึบเดียวนี่
เออ ในอุ้มเนี่ย ในอุ้มมันควรไหมวะไอ้แบบนี้
ตาวง กะตีนไม่จับตีนะ ว่าพอยางปลายนี่เดี๋ยวก็พลึงนะ งามพึ่งน้องนี่ ทรายยังไม่อยู่เลย ทรายโปร่งๆ แล้วนะ ตามนี้ ไปขึ้นทางนี้เหรอ ทาง ฮะ เจียตรงนี้เหรอ โดนนู้นไปนั่งตรงนู้นไป